ภาคีเครือข่ายจำนวนทั้งสิ้น 350 นาย มาเพื่อร่วมพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัด
ผู้ราชการจังหวัด เป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยความรักษาความปลอดภัยทางถนนจังหวัดน่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
จะเกิดอุบัติเหตุอยู่ห้วงระหว่างเวลาวันที่ ถนนที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเป็นถนนสายรองนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นถนนภายในหมู่บ้าน
2567 คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 26 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสูญเสียจากอุบัติภัย รวมทั้งส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนร่วม ท่านขนส่งจังหวัดนะครับ แล้วก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขนะท่านแรงงาน ท่านโยธา ท่านสวัสดิการของจังหวัดน่าน เราเองก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า เราเป็นจังหวัดท่องเที่ยว บริเวณแห่งนี้หลายอย่างและคนก็มากันเยอะ พอมาเยอะแล้วแน่นอนครับ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่ง
ซึ่งหน่วยงานภาคีภายใต้ของคปภนะคะ ประกอบด้วย ภาผักแว่นนะคะ ผู้จัดการสาขาน่าน